สวัสดีค่ะเรามาเลความสดความสมบูรณ์ของวัวที่สนามบานสทิงพระนะคะก็ชมที่14 เมษายนนะคะสวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ครับสวัสดีครับ เจอมลายดิงบาครับ
ค่ะน้องไม้นะคะบีมาจากวัวชนแดนใต้นะคะว่าน้องไม้ตอนนี้ชื่ออะไรคะน้อง
เจอนุชตองไล่จูโน่กุ้งครับ
ว้ายลูกลิงนะคะค่ะน้องมาจากไหนคะนี่
กายกู้เป็ดดาราใจละนุชครับ
ค่ะวัวตัวนี้อายุกี่ปีได้คะน้อง
5 ปีว่าครับ
ประมาณ5 ปีนะคะน้องก็เป็นลูกของตัวไหน
ไม่ทราบกันครับ
ไม่ทราบนะคะน้องก็ชอบเด็กกี่ครั้งคะ
จนมาแล้วร่องกลางครับ
สองครั้งล่าสุดนานไหนมา
หนาสายเก้าครับ
ใส่ข้าวมาตอนนั้นใช้เวลากี่นาทีคะน้องใหม่
20 นาทีว่าครับ
20 นาทีนะคะตั้งช่วงประเภทไหนคะน้อง
ห่อเงินเดือนอากาศครับ
พออื่นเดินอาการนะคะในเส้นของน้องก็เป็นยังไงคะ
กับคนใจอันดอนแต่กับคนยิงกันไม่ดอนเลย
กับ มี ไม่ดอนนะคะค่ะน้องเดินหัวมันกิโลได้
6 ลูกครับ
6 โลนะคะช่วงนี้ลดลงแล้วยังคะ
ไม่ดีครับ
ยังเดือบอดี้ทุกอย่างนะคะค่ะน้องว่าเวลาก็ถูกคูรอบนี้กินย่างกินน้ำดีไหมคะน้องไม้
ป้อนหนังพี่ครับ
บอลถังเพเลยนะคะเรื่องงานนี่มีการเช้าว่าน้องไปให้เอง
เองมั่งจ่ามั่งครับ
ปนเปนไปนะคะรอบนี้น้องพกความมั่นใจมาจากบางกี่เปอร์เซ็นต์ได้
90% ครับ
ประมาณ 90% หรือ 10% ขอทะเลนะสนามขอทะเลการวันชนแต่ก็ชมนี่น้องพร้อมไหม
ใช่ครับ ปลอมทำมือครับ
พร้อมเสมอเลยนะคะค่ะน้องว่าให้น้องไม้ควักซึ่ง FC แล้วก็คนที่อยู่ทางมันของลูกดิ้งเลยค่ะ
พี่น้องชาวหลังชาวลงค้าช่วยเป็นกำลังใจให้ลูกลิงด้วยครับ
ค่ะมาช่วยชมช่วยเชียร์ได้มิกนาที่สนามบานสทิงพลานะคะก็ชมวันที่14 เมษายนนะคะตัวท่านเน้นบนหน้าจอนี่คือโคโนทองลายคุณง้อกงเรือลูกลิงนะบอบโกข้าวงามเพชรโลเงินลัวทันแย่นะคะหัวกูนี้เป็นหัวกูซ้ำเดี๋ยวภาษี120,000 บาทเลยนะคะมาส่งในแกเลงเกียร์เอาเบียร์ใช้ลบขายลบโขกันด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะน้องมาที่ให้ข้อมูลพี่ก็มาค่ะ สวัสดีค่ะลำเลความสดความสมบูรณ์ของวัวที่สนามบานสสิงห์ผานะคะก็จนวันที่14 เมษายนนะคะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะพี่เชยอะไรคะ
สวัสดีครับ เจียนครับ
พี่อันนะคะน้องมาจากวัวชนแดนใต้นะคะว่าพี่อันตอนนี้เชยอะไรคะพี่
กูก้าวมาเป็ดโลกันครับ
ค่ะลัวทันแง่งนะคะค่ะ
ครับ
มาจากไข่ในคะนี้
ไก่กูที่บลัง
ค่ะวัวตอนนี้อายุกี่ปีได้
5-6 ปี
ประมาณ5-6 ปีนะคะน้องก็เป็นลูกของตัวไหนคะ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะคะน้องก็ชมเด็กกี่ครั้งครับพี่
ไม่
เป็นวัวไหม
ครับ
ค่ะน้องว่างล่าสุดนี้ว่างมากี่นาทีได้
25 30
25 30นะคะค่ะทางช่วยมาเพจได้ค่ะน้อง
ไปหน้ามาลัง
ไปนาหมาลังนะคะนี่ไส้ของน้องก็เป็นยังไงคะน้องอัน
ไม่ลายอะไรครับ
ไม่ได้นะคะค่ะน้องว่าเวลาก็ถูกขูรอบนี้กินง่ายกินน้ำดีไหม
กินดีครับ
สมบูรณ์นะคะเรื่องงานนี่มีการเช้าน้องอันไปให้
จ่ามังง่ามัง
ผมเป็นไปนะคะรอบนี้พอความมั่นใจมาจากบางกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ครับ 100% ครับ
100% เอาก็ชมนี่น้องพร้อมไหม
พอมั้ง
เบียร์พร้อม
ครับ
เบียร์พร้อมนะคะให้น้องควักตึง FC แล้วก็คนที่อยู่ทางมันของทางยังนะคะ
กว่าเกียร์ข้าวความเป็ดโลเงินด้วยครับ
ค่ะมาจะชมจะเชียร์ได้มิกหน้าที่สนามบานสทิงพรานะคะ ก็ชมวันที่14 เมษายนนะคะตอนนี้มันหน้าจอนี่คือโกข้าวงามเป็น โลเงินหรือว่าทันแย่งนะคะปอบโคโนดของลาย คุณงอคงหรือว่าลูกลิงนะคะว่าคนนี้เป็นว่าซ้ำเดี๋ยวบาท420,000 บาทเลยนะคะมาส่งแรงแก่แรงเกียร์ออเบียชัยลบขายลบขอกันด้วยนะคะขอบคุณมานะคะน้องอันที่ให้ข้อมูลปีก็มาค่ะ